สวัสดีครับผมปริวัตินามด้วงวันนี้มาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายน 2567 ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมนะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นลักษณะของแนวลมพัดสอบนะครับระหว่างลมใต้แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็ปกคลุมอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับก็มีสภาพของท้องฟ้าที่ค่อนข้างโล่งนะครับจะมีเมฆบางส่วนอยู่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีครับ ในส่วนของการคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนฟ้าคะนองนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับร้อยละ 10 ของพื้นที่และก็มีโอกาสของการเกิดลมกระโชกแรงบางแห่งได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 38-41 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้ 25-28 องศาเซลเซียส ครับในช่วงนี้ก็ยังคงมีลักษณะของอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่นะครับก็อยากจะให้ฝากในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนช่วงบ่ายช่วงค่ำนะครับมีโอกาสของการเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่นะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีลักษณะของลมกระโชกแรงที่อาจจะเป็นอันตรายได้ก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในช่วงบ่ายสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน